รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับเด็กๆ ช่วงสาระน่ารู้นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ เราก็ขึ้นหน่วยกลางวันและกลางคืนนะครับ วันนี้นะครับ คุณครูก็มีคำคำคล้องจอง จันเจ้าเอ๋ย มาให้เด็กๆได้ท่องกันด้วยแหละครับ เดี๋ยวคุณครูจะท่องให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบนะครับ แล้วรอบที่สองนะครับ ให้เด็กๆนะครับ ท่องตามคุณครูนะครับ คำคล้องจอง จันเจ้าเอ๋ย จันเจ้าเอ๋ย ขอข้าว ขอแกง ขอแหวนทองแดง ผูกมือน้องข้า ขอช้าง ขอม้า ให้น้องข้าขี่ ขอเก้าอี้ ให้น้องข้านั่ง ขอเตียงตั้ง ให้น้องข้านอน ขอละคร ให้น้องข้าดูขอยายชูเลี้ยงน้องข้าเถิด ขอยายเกิดเลี้ยงตัวข้าเอง เป็นยังไงบ้างครับ พอจะท่องกันได้แล้วใช่ไหมครับ ถ้างั้นเราไปท่องพร้อมๆกันเลยนะครับ จันเจ้าเอ๋ย ขอข้าวขอแกง ขอแหวนทองแดงผูกมือน้องข้า ขอช้างขอม้า ให้น้องข้าขี่ ขอเก้าอี้ให้น้องข้านั่งขอเตียงตั้งให้น้องข้านอน ขอละครให้น้องข้าดู ขอยายชูเลี้ยงน้องข้าเถิด ขอยายเกิดเลี้ยงตัวข้าเอง เด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ หลังจากจบคลิปนี้นะครับ เด็กๆก็ลองเปิดทบทวนคลิปคำคล้องจองจันเจ้าเอ๋ยนะครับ แล้วเด็กๆก็ลองท่องดูนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ช่วง Play and Learn เพลิน
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันในวันจันทร์ที่ สิบห้า เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สัปดาห์นี้เราจะเรียนกันในหน่วย กลางวัน กลางคืน ในเรื่อง ความหมายของกลางวัน กลางคืน เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ ความหมายของกลางวันกลางคืน กลางวัน ระยะเวลาตั้งแต่ย่ำรุ่งถึงย่ำค่ำ ซึ่งยังมีแสงอาทิตย์อยู่ ส่วนกลางคืน ระยะเวลาตั้งแต่หัวค่ำถึงย่ำรุ่ง ซึ่งไม่มีแสงอาทิตย์แล้ว ลักษณะของดวงอาทิตย์ ลักษณะจะมีทรงกลม สีส้มแดง มีแสงสว่างมหาศาล มีพลังงานความร้อน ส่วนลักษณะของดวงจันทร์ จะมีลักษณะทรงกลม มีสีขาวเทา ส่องแสงสว่างเล็กน้อย มีผิวขรุขระ มีหลุม แต่ในบางครั้ง ดวงจันทร์ก็มีแค่ครึ่งดวง หรือเราเรียกกันว่า พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนั่นเองค่ะ
เด็กๆก็ได้เรียนรู้ความหมายของการเกิดกลางวันและกลางคืนใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับคุณครูก็อยากจะให้เด็กๆนะครับ ไปสังเกตนะครับ ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์นะครับ บริเวณหน้าบ้านนะครับ หรือหลังบ้านของเด็กๆก็ได้นะครับ จากนั้นให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับ ถ่ายคลิปของเด็กๆนะครับ บอกลักษณะของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ที่เด็กๆสังเกตเห็นมานะครับ ความยาวสั้นๆนะครับ ส่งมาที่ไลน์ประจำห้องของตนเองได้เลย คุณครูและเพื่อนๆ รอชมคลิปของเด็กๆอยู่นะครับ
ช่วง Activity ประจำวัน
Hello.
ช่วง Activity ประจำวัน วันนี้นะคะเด็กๆ คุณครูก็มีใบงานมาให้เด็กๆได้ทำเหมือนเดิมนะคะ ในใบงานนี้นะคะ เราเรียนในหน่วยเรื่องของกลางวันกลางคืน คุณครูก็มีใบงานให้เด็กๆได้ดู เด็กๆสังเกตดูที่ภาพนะคะ อยู่ในวงกลม เราแบ่งครึ่งนะคะ มันจะเป็นภาพระหว่างเวลากลางวันกับภาพตอนกลางคืนนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามตามจินตนาการนะคะ กลางวันเราจะระบายภาพแบบไหนนะ ให้เพื่อนรู้ว่า อ๋อ ตอนนี้นะเป็นเวลากลางวัน และกลางคืนภาพมันควรมีสีแบบไหนคะ เด็กๆลองระบายนะคะ แล้วก็ด้านบนค่ะ เด็กๆจะเห็นมีคำนะคะ คุณครูมีคำตามรอยเส้นประนะคะ เขียนว่ากลางวัน แล้วก็กลางคืนนะคะ เด็กๆใช้ดินสอนะคะ เขียนตามรอยเส้นประนะคะ
ช่วงคำศัพท์วันละคำ
ช่วงคำศัพท์วันละคำ วันนี้ขอเสนอคำว่า S U N S U N Sun แปลว่าพระอาทิตย์
ก่อนจบคลิปวันนี้เด็กๆอย่าลืมทบทวนคำศัพท์วรคำที่คุณครูพาท่องด้วยนะคะ และส่งคลิปท่องคำศัพท์วรคำมาทางไลน์เพื่อที่คุณเพื่อที่อวดคุณครูประจำชั้นและเพื่อนๆด้วยนะคะ คุณครูรอชมคลิปอยู่นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย